โดนแล้วครับท่านผู้ชม น่าจะเป็นปลานิลครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมกิฟ วันนี้เราพาทุกคนมาตกปลาหน้าดินครับ มาตกปลาคลองกันบ้างครับวันนี้ วันนี้ก็ วิ่งหาหมายครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ตอนนี้ก็ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรา ไปรอดูกันเลยครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า เพราะหมายนี้ก็มาเป็นครั้งแรกครับ ก็ต้องรอลุ้นกันครับผม เพราะว่าแต่ก็อากาศดีครับที่นี่โหลมเย็นครับ น่าจะนั่งได้ยาวๆครับ ไม่รู้ว่าจะแห้วหรือเปล่าครับ เราไปลุ้นกันเลยครับผม ไปครับ ครับผม ลงได้ครับ นะครับแต้ม แรกครับผม
Oh my god.
ลงไปชุดแรกก็โดนเลยครับ เราไปดูกันต่อเลยครับ เก็บปลาก่อน ลงไปชุดแรกก็ได้ลุ้นเลยครับผม สุดยอดครับ หมายใหม่นี่มันสุดยอดจริงๆครับผม ไปลุ้นกันต่อครับผม ไป โดนครับเหมือนปลาเริ่มกินแล้วครับผม มาต้นต่อครับผม เนี่ยรอลุ้นต่อครับผม วันนี้น่าจะหมานอยู่ครับได้ไป1แต้มแล้วครับ ตอนนี้เราก็ลงเหยื่อมาได้สักพักแล้วครับ ก็ ยังไม่มีอาการอะไร มากครับผม แต่บรรยากาศดีครับลมเย็นมากเลยครับลมพัดที่นี่คันนี่สั่นหมดเลยครับไม่รู้คันไหนเลยว่ากินครับ เดี๋ยวเราต้องลองเช็คเหยื่อดูครับผม
ไอ้นี่แหละนี่ปลาช่อนนี่ปลาหมอ ช่อนตัวเป็นโลเลยแหละ
ใช้พวกนี้มันจะกินดินขาวมันจะมีอะไรสังเกตของเขาเนี่ย มันจะขาวแต่เขากินดินนะตกหน้าดินยังดีกิน
ไม่ได้ตกปลาธรรมดานี่แหละธรรมดานี่แหละเฉยผมนี่ผมธรรมดาเนี่ยกินเฉย
นี่ผมว่าผม
นั่งลงไปตรงข้างน้ำ
อันนี้ที่ตีทั่วเลยเหรอตีทั่วเลย
ตัว ไม่มันตัดไม่ได้
ตั้งแต่ได้ตัวแรกมาก็เงียบเลยครับผม ก็ สำหรับเหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็ จะเป็นขนมปังแล้วก็ ลำครับผม แล้วก็จะผสม มะขวิดนิดหน่อย อันนี้ก็หมดแล้วครับ ก็มะขวิดยี่ห้ออะไรก็ได้ครับแล้วแต่เรา มันก็สูตรมั่วครับผมสำหรับผมไม่มีสูตรตายตัวครับ ก็ใช้ไปเรื่อยเปื่อยครับผม เราก็ตามลุ้นกันต่อครับ มาต่อครับทุกคน ก็ไม่แน่ใจนะครับมันก็ตกทีเดียวครับ เหมือนปลาวิ่งชนสายครับผม
No, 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 no.
ก็ตกลงไปแรงเลยครับผมเมื่อกี้ ต้องลุ้นต่อครับผม นี่ครับผมตามที่สองครับผมปลาหมอครับโอ้โหสุดยอดเลยครับตัวนี้2 นิ้ว 3 นิ้วครับผม โดนปลาหมอกินครับ ไปลุ้นกันต่อครับผม เหยื่อชุดที่สองลงไปก็เงียบๆครับเพิ่งได้ปลาหมอมาตัวเดียวครับผม เดี๋ยวเราต้องเช็คเหยื่อแล้วครับผม ตอนนี้เหยื่อชุดที่3ก็ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเลยครับว่าจะได้ปลาอะไรบ้าง ดูแล้วคลองนี้ก็มีปลาหลายชนิดครับ ต้องลุ้นเลยครับไม่รู้ว่าจะได้ปลาอะไร ไปลุ้นครับผม มาแล้วครับปลาหมอไซส์สวยๆเลยครับ ตัวที่สองครับปลาหมอ โอ้โห กินดีจริงๆครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ก็ในระหว่างที่ เก็บเบ็ดมาเปลี่ยนเหยื่อครับผม ได้ปลานิลมาอีกตัวหนึ่งครับไซส์สวยเลยครับ ไซส์ประมาณ4 นิ้วครับ ประมาณ4 นิ้วได้ ครับไซส์สวยครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับ เงียบอยู่นานครับผม ไปครับต้องไปลุ้นกันต่อครับ ตอนนี้ก็นั่งมาได้ประมาณ2 ชั่วโมงแล้วครับ ปลาก็เริ่มเงียบครับผมและปลาก็กินเบาด้วยครับ เป็นพวกปลาหมอครับแล้วก็ลมแรงด้วย อาการคันก็ดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่จะกินแบบ รอให้กินแบบจะๆเลยมันก็ ช้าครับ ก็ต้องตามลุ้นต่อไปครับผม ไปครับไปดูกันต่อครับผม เสียดายมากเลยครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ครับโดนครับแต่หลุดครับผม โอ้โหฟองฟอดเลยครับ มัวแต่เปิดกล้องอยู่ครับเมื่อกี้ไม่ได้เปิด
ไม่ติดไง
ครับผม
เห็นวัดเมื่อกี้ติดไหม
โดนแล้วครับโดนแล้วครับท่านผู้ชมได้เป็นปลานิลครับผม
Oh my God.
แล้วครับท่านผู้ชม ยี่สกครับผม ว้าว สุดยอดเลยครับเมื่อกี้หลุดไปตัวนึงครับไม่รู้ปลาอะไรครับ แต่เมื่อกี้ฟองฟอดเลย อันนี้ก็ถือว่า พอได้ไซส์อยู่ครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับผม เอาครับท่านผู้ชมหลังจากที่แบบว่าเงียบมานานครับผม ก็มีตัวเริ่มกินแล้วครับ เมื่อกี้จากหลุดไปตัวหนึ่ง ขึ้นน้ำฟองฟอดเลยครับ ผมมัวแต่เปิดกล้องอยู่ครับตะกี้ แล้วพอลงไปตีไปใหม่ ก็กินเลยครับผม ก็ถือว่า พอได้ลุ้นครับผมถือว่าเยี่ยมเลยครับสุดยอดครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม ตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเหยื่อชุดสุดท้ายเนี่ย จะได้ตัวเพิ่มหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับผม ไปครับ ตอนนี้ก็ชุดสุดท้ายก็ ลงไปได้10 กว่านาทีแล้วครับ แล้วแดดก็เริ่มร้อนแล้วครับผม เราก็ เดี๋ยวเราจะจบคลิปกันเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันครับผม ว่า เราได้ปลาอะไรกันบ้าง วันนี้ก็ ใช้เวลาพอสมควร ประมาณ3 ชั่วโมงครับผม ก็มีปลาสวายตัวหนึ่งครับผม แล้วก็ยี่สก ปลานิลแล้วก็ปลาหมอ2 ตัวครับ ก็ถือว่า ได้สนุกอยู่ครับวันนี้ ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ